หงเนี่ยกินดี สุขภาพก็ดี ขับเขิบออกหมด แล้วก็ ดีขึ้นเรื่อยๆมาเลย
แล้วเมื่อก่อนป้าลานเป็นอะไรคะ
เป็นริดสีดวง ทีนี้ก็กินยาหงนี่ก็ขับ ถ่ายออก แต่ก็ดีขึ้นเยอะ
ตอนที่กินแล้วถ่ายออกมานี่เป็นยังไงคะ
เป็นขี้มูก
เป็นมูกๆใช่ไหมคะ
แล้วเหม็น
เหม็นมากเลยเป็นประมาณต่อเนื่องกี่วันคะกว่าจะหายกว่าจะเป็นปกติ
2-3 วัน
ประมาณ2 ถึง 3 วันนะคะ
2 กับ 3 วัน
ค่ะ
แล้วก็หยุด
อืมแล้วก็หยุด ตอนนี้กินโหย่งเหิงไปได้กี่ขวดแล้วคะป้าลาน
โอ้ตอนนี้ ก็ 5 ขวด
โอ้
6 ขวดแล้ว
ตก6 ขวดแล้วใช่ไหมคะอืมแล้วก็ ก็หลังจากนี้ไปก็จะดูแลสุขภาพด้วยโหย่งเหิงต่อไปใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ วันนี้ป้าลานก็มาซื้อโหย่งเหิงขวดเล็กอีกหนึ่งขวดใช่ไหมคะ
อืม จ้า
ค่ะแล้วก็มาซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มซื้อกาแฟไป
อืม
กาแฟเราก็ดีใช่ไหมคะ
ดีดีดี
เนี่ยค่ะ
กาแฟดีแล้วสำคัญนะ ขี้ตา แล้วเหือเนี่ย ออกหมดเลย
โอ้โหเนี่ยโล่ง
เหือ เหือข้างหลังนี่ก็ออก ขับ
ค่ะ ได้ค่ะก็
ดีมาก
ค่ะยังไงก็เดี๋ยวเจอกับป้าลานกันใหม่นะคะ
อืม
ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า